นั้น จำได้บอกขนมปัง หน้านะเต็มที่
มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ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  อิ่มแล้วอิ่มก่อนหมู่แล้วนี่ เอฟ ซี ลุงพลค่ะมันกำลังกินข้าวกินน้ำสร้างปากอยู่
จริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังทำไงนี่ ยังเลยมันมันเต็มค่ะมันไม่เต็ม
สวัสดีนะพี่น้องผู้เรียนเขามามากับพ้นปู่วังนึงฮัน จากวังฮันมันคาย่างอยู่ คาย่างเอ็ดน้ำหมูนั้นหมูนี้อยู่มีแล้วดิเอาเอาให้มันแซ่บๆเถอะมันจังสิได้ย้อนได้ไก่ รถแห่จะนอล่ะ ใหญ่ได้เราบ่รถแห่
เอาไว้เดี๋ยวผมก่อนบ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอาวะ
เจ้าคือได้มานั่งอยู่นี่
มันอุ่น
บรรยากาศที่อบอุ่นเพิ่นว่า
มันอุ่นดิ
เย็นน่ะนะ
อุ่นอุ่นจนแห้งพุ่นนะบัดนี้ใช่ปะ
เย็น แห้งแล้วบอก แห้งแล้วมันอ่ะ
เริ่มแห้งแล้ว นี่ครับผมบรรยากาศ
โล
อบอุ่นนะครับ
ครับก็
ผมนั่งตากแดดอ่ะอุ่นแล้วครับ
ยินดีรับครับท่าน
นะครับนั่งกับ
สจ นะ
นั่งทานข้าวกับนางรำนะครับผมลุงพลเรานั่งทานข้าวกับนางรำ
ครับ สจพจนาถนะครับ หรือว่าที่ว่าที่สส เนาะครับก็เรียนเชิญได้ทางพีละกินข้าวน้ำเดียวพี่สักก่อน เพื่อที่มาเป็นเครื่องเสียงให้นะครับในการประกวดครับทางนี้ครับเชิญ ครับอีกทางหนึ่งครับขอบคุณนะครับ เอามานี่ละมาเติมนี่เลยเออมีเหลือเอา นี่ละ
ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะ
ยัดนักอีกที่หลัง เอาเอา
ครับ
อิจฉาลุงพล ลุงพลลุงพลจะเอียงสายเราจะเอียง พอดีพอดีมันเทิงพอดีเนี่ยเพื่อนเที่ยงมามาลุงพลก็สองสองกิโลบ้านจำปาไปก็สองกิโลมันถึงพอดีจะเอียงไปทางไหนก็ไม่ว่าหรอก
นี่ เพิ่นนั่นสจแล้วเพิ่นการเมืองนะครับเพิ่นบ่ได้กันมาต้องได้สวัสดีเพิ่นก่อนจะได้กินข้าวเนาะเออแต่เดี๋ยวนี้มันจะอัดแบบนี้อ่าอัดทั้งเมืองทั้งอันครับเอากินข้าวกินข้าว
ได้
เพิ่นมาซอยรถแห่นะครับเพิ่นมาซอยรถแห่นะครับเครื่องเสียง
เอาน้ำน้ำน้ำผู้ใหญ่บ้านเสิร์ฟน้ำให้เด้อผู้ใหญ่เทิดเด้อผู้ใหญ่เทิดผู้ใหญ่หมาย
ครับเครื่องเสียง เออเออครับครับเอาน้ำน้ำ
ก็บอกตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะบอกนะว่าบุญบรรจำปาดงเด้อจะลืม สิทธิสิทธิรัตน์มาบ่ได้สิทธิรัตน์น่ะ ไปส่งไอ้อาดาบมังกรขึ้นสวรรค์ มังกรขึ้นฟ้าเมื่อวานในบัดนี้แกบัด เอามาส่งขึ้นสวรรค์ ทำไม มังกรโสดานะดาบมังกร เออ ไอ้ไลน์มาว่า โอ้ย ดาบมังกร วัดพระพุทธไม่ได้มา เมื่อก่อนก็ไม่มาแบบนี้นะ เรา เอาประธาน ประธานตั้งโต๊ะ เรื่อยๆเอาสสสสกาแฟไหมคุณนายน่ะ คุณนายวรชรน่ะ จะชวนนะ คนเฒ่าคนแห้ง น้ำ น้ำเมื่อสสในเทิดน้ำน้ำสองสองขวดเนี่ย น้ำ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  ห้าแก้นเข้าหนะ ไม่มีที่ว่างสำหรับทีมไปใส่แล้ว
เออวัน เออ วันนี้เพิ่งติบุญกฐินเฮาค่ะ
ไปเศร้าสักคน
วันนี้เพิ่นไปมัดมือได้
กินจุเอาก็แลดู แล วันห้าไปเอาบุญกฐินวันห้าไปเอาบุญกฐินวันที่สามห้าวันเที่ยงย่านเขาบ่หอม เขาเขาไม่หอมเราเพราะว่าไม่ได้ไป มันพร้อมเดียวกับกฐินผู้ใหญ่ดำรงนี้ แต่ว่าจะไปวันเที่ยงพุลาที่สองห้าเหมือนกันนะผู้ใหญ่ดำรงก็ได้
โอ้ย ดีใจเนาะ แม่นี่
ทำท่าเขา
แค่น่ะความอยากไล่ก็ไล่เลือด
แขนยาวไปแล้ว
เอาไปเพื่อนอะไรนี่ไม่ได้จงไว้ให้แกอ่านสิ
นี่หมอนี่ตาอยู่พลาอยู่ไทยเขาติดตั้งที่ห้อง
เอาปืนเอาน้ำมาเอาน้ำเอา
ตั้งข้าวโฮงครับ
ได้แล้ว
น้ำมาให้คนแน่
ตั้งข้าวโฮง
โอ้สิเลยเอาขี้เหล็ก
เอาน้ำมาให้
กินนะแม่เอามาให้น่ะนะอย่าเล่นโตเด้อยามเอามาให้กินน่ะ
เออแมน
อืมแล้วเอ้ยนี่ห่วงกันละ
เอาแล้ว
เมียก็เรียก
ได้ละเจียวว่าน่ะเจียวเจย
ตาข้าวโฮงอยู่
ช่วยนะคนเมื่อไรคนเมื่อเป็นสุด
รถแล้วครับ เอาอยู่มันไม่ไปเลยจะไปเกี่ยว
เอา เอา เอาอึดน้ำอึดในละบ่า ได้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 โอ้น้ำแออ่อนบ่
ครับครับขออนุญาตนะครับ ครับรถที่รับส่งครูเจ้านะครับท่านฉันเข้าแล้วตัดเปลี่ยนนะครับ ก็นะครับจาก ให้เฮานะครับ ที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะครับก็ส่วนหนึ่งนะครับก็เอารถนะครับเอารถมาเซอร์ของนะครับเตรียมแห่ลงไปถวายอยู่ทางวัดนี้นะครับ ให้เฮานะครับรถนะครับหลังจากเอากินข้าวกินน้ำแล้วเอา รถนะครับมาเซอร์ บริวารกฐินนะครับแล้วก็ ต้นเงินนะครับต้นเงินแต่ละ ต้นแต่ละคุ้มนะครับก็ถือใครถือเรานะครับลงไปถวายอยู่วัดนะครับถือของใครของเรานะครับนะ ลงไปแห่ลงไปแล้วก็จะเอาลงไปถวายกันอยู่วัดนะครับ ครับผม นะครับก็ นะครับถือว่า อิ่มหนำสำราญนะครับอุดมสมบูรณ์ดีนะครับปีนี้ผลหมาก ผลหมากรากไม้นะครับหลายพอสมควรนะครับถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับเขานำซับป่าเฮากัน นะครับปีนี้นะครับแต่ยังส่วนหนึ่งนะครับมีทะเลแล้วเสียการเก็บเกี่ยวเขานะครับให้เขาพี่น้องเขานะครับก็ต้องทำหน้าที่ในส่วนนั้นนะครับก็
บรรยากาศค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะ
แทนไปแทนมานะครับก็ต้องขอ